สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ชื่อชีทค่ะ
วันนี้มาติดตามอาการกับคุณหมอกี่เดือนแล้วคะ
อันนี้สี่เดือนแล้วค่ะ
ครบรอบสี่เดือนแล้วแผลที่ได้รับเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็สวยถูกใจค่ะ
อ่าเป็น
ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เป็นแผลเทคนิคไหนไปคะ
เป็นรอบปานนมค่ะ
อืมเป็นรอบปานนม แผลที่ได้ก็คือโอเคเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตามที่คาดหวังไหมเอ่ย
เป็นไปตามที่คาดหวังเลย
อืมแล้วแต่ละครั้งที่มาติดตามอาการเนี่ยคุณหมอเป็นคนดูแลทุกครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณหมอมาดูแลให้ทุกครั้งเลย
อืมรู้สึกยังไงบ้างกับการที่คุณหมอที่เป็นคนทำการผ่าตัดให้เราเนี่ยมาดูแลให้เราในทุกขั้นตอน
ก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกปลอดภัยค่ะ เพราะว่าคุณหมอเป็นคนผ่าตัดให้ แล้วก็สมมุติถ้าระหว่างทางมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ติดตามแก้ไขได้ทัน
อืมแล้วการดูแลของโรงพยาบาลตั้งแต่ก่อนและหลังผ่าตัดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งแต่วันแรกแล้วก็หลังผ่าตัดก็คือคุณทีมพยาบาลก็ดูแลดีปกติเหมือนเดิมเลย
อืมสถานที่เป็นยังไงบ้างคะที่นี่
สถานที่นี่ก็โปร่งโล่งสะอาดค่ะ
ไม่น่ากลัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่น่ากลัวเลย
แล้วห้องผ่าตัดเป็นยังไงบ้างคะพอจำได้ไหมเอ่ยบางคนเขาอาจจะกังวลเรื่องห้องผ่าตัดไม่ได้มาตรฐานอะไรแบบนี้จ้ะที่นี่เป็นยังไงบ้าง
อ๋อจำได้ ก็ห้องผ่าตัดตอนนั้นก็ดูทันสมัยโปร่งโล่งแล้วก็ทีมงานดูมีคนดูอยู่หลายคนค่ะตอนที่เข้าไป
อืมจำได้ไหมคะว่าตอนหลังจากที่เข้าห้องผ่าตัดไปแล้วเนี่ยมีวิสัญญีแพทย์แล้วก็เราก็สลบไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีตื่นกลางทางเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่มีตื่นเลย ไม่รู้สึกอะไรเลย
อืมก็คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะกลัวเรื่องอ่าดมยาสลบแล้วกลัวจะตื่นกลางทางอะไร
อ๋อไม่มีเลยค่ะ
อืมแล้วมีอะไรอยากที่จะแนะนำถึงคนที่อยากมาตัดที่นี่แต่ยังไม่มั่นใจเรื่องของการดูแลแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ไหมคะ
ก็ถ้ายังไม่มั่นใจก็อยากให้ลองเข้ามาปรึกษากับคุณหมอก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะดูจากรีวิวที่นี่มีรีวิวให้ดูค่อนข้างเยอะค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันคราวหน้านะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ใช่ ค่ะ